แมตช์นี้ฉันต้องชนะแน่นอน โอ้ย อะไรกันเนี่ย ที่นี่รกชะมัด นี่มันรังหนูชัดๆ มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย เดินในนี้ต้องระวังเลยแหละ เฮ้ย ที่นี่มันรกเกินไปแล้วนะ เออเออช่างมันเถอะ อะไรนะ ล้อกันเล่นเหรอเนี่ย พอกันทีเขาต้องได้รับบทเรียนบ้าง โอเค เขาเจอดีแน่ๆ อยากเห็นสีหน้าเขาจะแย่แล้ว <laughs> ฉันนี่อัจฉริยะจริงๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาแกล้งแล้ว อ้าเท้าฉัน นิ้วเท้าฉัน โอ้โห เจ็บจังเลยอะ เคทเทิลเบลของนายทำนิ้วฉันกุด โอ้พระเจ้า อะไรนะ จริงดิ นี่นี่นิ้วเท้าเธอเหรอ เออ จะเป็นลม <laughs> เขาหลงเชื่อเต็มเป่าเลย ลูกโป่งคือเพื่อนซี้ของคนชอบแกล้ง เอ๊ะเขามาแล้ว มานั่งนี่เลย ขอบใจ ไม่ มื้อกลางวันของฉัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แจเรต <laughs> ฮ่าฮ่า ใจเย็น ตลกดีออก เฮ้อหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวมานะ เฮ้ย เราจะกินได้ไงเนี่ย ลูกโป่งคืออาวุธที่แจเรตเลือกสินะ เอาคืนด้วยลูกโป่งซะเลย อันนี้ไม่ต้องใช้ เหมาะพอดีเลยเห็นไหม และพอบีบซอสที่ใช่ก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันไม่ใช่ของจริง มาดูกันว่าเขาชอบไหม ได้น้ำกระป๋องใหม่แล้ว อืม อะไรอ่ะ เออ ฮอทดอกอะไรกันเนี่ย <laughs> ทำหน้าเฉยไม่ได้เลยจริงๆ ของหวานนี่อร่อยโดนใจ มีจานกองอยู่เพียบเลย แต่ส่วนใหญ่เป็นของเธอนะ และเมื่อวานนี้ฉันล้างไปแล้ว ไม่ รอบนี้ตาเธอ เป่ายิงฉุบกัน <laughs> กรรไกรชนะกระดาษ ไม่ยุติธรรมเลย ไม่ได้อยากล้างจานซะหน่อย และเบลล่าก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันไม่คิดว่างั้นนะ ได้เวลาแกล้งแล้ว พร้อมยังเบลล่า มือฉันติด โอ้ดึงออกมาสิ ไม่ขยับเลย เจ็บจังเลยอะ น้ำมัน ไอเดียดีนี่ เทลงไปเลย แบบนี้เหรอ เออ นี่เธอเพิ่งเอามือออกมาเหรอ คิดว่าฉันจะตกหลุมพรางเหรอ
เอาล่ะมาเริ่มที่ผมของฉันดีกว่า อะไรมันเลอะทั่วไดร์ของฉันกันเนี่ย โอ๊ยไม่อยากเชื่อเลย เอาล่ะได้เวลาทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้แล้ว ได้เวลาสืบสวนดู ฉันจะกลายร่างเป็นเชอร์ล็อกโฮมแล้วนะ โอเคฉันจะเริ่มจากการสำรวจหลักฐานพวกนี้มีผู้ต้องสงสัยไม่มากนักคนที่ลายนิ้วมือตรงกัน อ่ะฮ่า ใช่เลยนี่ไงตอนนี้สิ่งที่ฉันจะทำก็คือโอ้แป้งนี่แหละของที่ฉันอยากได้เลยแค่เทลงไปในไดร์เป่าผมของฉัน <laughs> เดี๋ยวเธอจะต้องช็อกแน่ๆโอเคเท่านี้น่าจะพอแล้ว อุ๊ยจะลืมปิดไฟไม่ได้นะ เรียบร้อยเธอจะต้องได้บทเรียนสักบ้างฉันจะซ่อนอยู่ในอ่างอาบน้ำจะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจะต้องออกมาเยี่ยมแน่ เอาล่ะได้เวลาเป่าผมฉันแล้ว ว้า อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนี่มันอะไร เธอดูงี่เง่าชะมัดสมควรแล้วย่านี่เป็นการแกล้งที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ฉันเคยทำมาเลยบางครั้งเธอก็ทำตัวหน้าตืบชะมัดเลยนะแล้วเขาก็เริ่มร้องไห้หมดสภาพไม่อยากเชื่อเลยว่าแม่นั่นจะพูดแบบนั้นกับเขานี่เธออยากลองซอสฉันไหมโอ้เยี่ยมเลย ฉันเพิ่งนึกไอเดียแสบๆได้ถึงเวลาแกล้งคนแล้วเธอเธอนั่นอะไรนะ ฉันจะทาซอสลงตรงนี้ อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้โทษทีเป็นหมาน่ารักน่ารักน่ะแต่ตอนนี้หายไปแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยขี้นกเหรอ แย่แย่แย่ เดี๋ยวก่อนสิฉันจะจัดการให้เธอเอง ไม่ เธอทำอะไรเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะทำงี้ฉันว่าฉันจะอ้วกแล้ว ใจเย็นหน่อยสิแค่แกล้งเล่นนี่มันซอสเท่านั้นเอง โอ้โอ้ขอบคุณพระเจ้าฉันกังวลสุดๆไปเลยเป็นการแกล้งที่เยี่ยมจริงๆเอาเอาไปกินอีกหน่อยเอาเถอะไม่มีปัญหาแบบนี้ก็ได้แล้ว ฉันหิวน้ำจะแย่ มีอะไรให้ดื่มแถวนี้ไหมเนี่ย เออท่าทางจะท่าไม่ดีเธอไปเอามาจากไหนน่ะน้ำผลไม้ของโปรดฉันเหมือนกัน ขอจิบบ้างได้ไหม ไม่ไปหากินเองสิ หน่อยห่วงของ ฉันไปหากินเองคนเดียวก็ได้ ใช่ของฉันคนเดียว ทำไมยายนั่นถึงเห็นแก่ตัวนักนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสั่งสอนเลยแล้วกัน ที่ต้องใช้ก็มีแค่ที่ขยายหลอดนิดหน่อยพอต่อกับหลอดแล้วกดลงมาให้สุดเลยนะ ทีนี้ล่ะความสนุกเริ่มขึ้นแล้วหลอดติดแน่นแล้วล่ะ นี่ลิลลี่อยากดูเล่นกลไหม อะไรน่า ฉันกินน้ำผลไม้ผ่านทะลุหูได้ด้วยล่ะ เดี๋ยวเป็นไปได้ไงเนี่ย เออมันไม่ผ่านทะลุหูว่ะ เธอแกล้งหลอกฉันต้องไปสระผมเลยเนี่ย จะได้ดัดนิสัยไง เช้านี้สดใสซะจริงแต่ก่อนอื่นเลย ขยะอะไรเนี่ย นี่มันขี้หูที่แคะเรามาทิ้งไว้หรอ จะอ้วกมาจากไหนกันเยอะแยะ อย่างกับบ้านผีสิงเลยเนี่ย เธอต้องไม่เชื่อสายตาแน่โทษทีไม่ได้ยินน่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย รูเมทเจ้ากรรมนายเวรสินะ นี่เนยถั่วหรือเปล่าหน่อยฉันจะแก้แค้นยายนี่ฉันน่าจะเอามาใช้ได้ หรือเราจะเล่นใหญ่ดีนะ นิ้วเลยแล้วกัน นี่หูฉันตึงไปหมดเลยอะสงสัยจะขี้หูเยอะ ออกมาแล้วขี้หูเยอะแยะเลยว่าไหมอ่ะนี่ ไม่ล่ะขอบใจ อืมครีมมันมันเหมือนลูกอมไง แหวะฉันว่าฉันจะอ้วกให้มันได้บทเรียนซะบ้าง <laughs> อืม
นี่ดูสิ ฉันทำคุกกี้ล่ะ ลองชิมเลยสิ โอ้กลิ่นหอมจัง ว้าวให้ตาย เขากินหมดเลย ฉันไม่ได้กินเลยสักชิ้น เธอไม่เหลือไว้ให้ฉันเลยสักชิ้น มันอร่อยมากอ่ะ ฉันหยุดกินไม่ได้เลย จริงๆมันเป็นคำชมนะ ลองคิดดูสิ เอาเศษไปหน่อยไหม อีขยะแขยง แย่ที่สุดเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะแบ่งคุกกี้กับนาย แพนเค้กดีที่สุด โดยเฉพาะเมื่อคุณมีกองใหม่ทั้งกอง นุ่มนิ่มอร่อย โอ้โอ มีเหลือให้เราแค่ชิ้นเดียว ไม่มีทาง ฉันไม่ให้เขาแน่ๆ สู้ ของฉัน ไม่ของฉัน เอาซ่อมออกไปไกลๆเลย Yes ฉันชนะ แย่หน่อยนะ ตะกละชะมัด เขาต้องได้รับบทเรียนบ้างแหละ เอาล่ะ ฉันมีส้อมกับลิ้นปลอม Perfect เขาต้องช็อกแน่ๆ เลือดปลอมสักหน่อยจะได้สมจริง มันดูสมจริงมาก เจ๋งไปเลย ช่วยด้วย ว้าวทำอะไรอ่ะ หยุดดึงเลยนะ เธอทำให้มันแย่ลงไปอีก <laughs> เป็นไงล่ะ นี่ล้อกันเล่นอยู่หรือไงเนี่ย ไม่ตลกเลยนะ แพนเค้กชิ้นสุดท้ายอร่อยจริง